เรือนจำจังหวัดพะเยา สังกัดกรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรม ตั้งอยู่เลขที่ 919 หมู่ 1 ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เปิดทำการเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2522 มีพื้นที่ 249 ไร่ 3 งาน 84 ตารางวา บริหารงานโดยนายณรงค์ หนูคง ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพะเยา เรือนจำจังหวัดพะเยา มีภารกิจเกี่ยวกับการควบคุม และแก้ไขพฤตินิสัยผู้ต้องขัง และบุคคลที่อยู่ในความควบคุมหรือดูแลตามหน้าที่และอำนาจของกรม โดยมุ่งพัฒนาเป็นองค์กร พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อแก้ไขหรือฟื้นฟูผู้ต้องขังและบุคคลที่อยู่ในความควบคุม หรือดูแลตามหน้าที่และอำนาจของกรม ให้กลับตนเป็นพลเมืองดี มีสุขภาพกายและจิตใจที่ดี ไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำ ได้รับการพัฒนาทักษะฝีมือในการประกอบอาชีพที่สุจริต และสามารถดำรงชีวิตในสังคมภายนอกได้อย่างปกติโดยสังคมให้การยอมรับ เรือนจำจังหวัดพะเยา มีระบบการขนส่งสาธารณะที่สามารถเข้าถึงสถานที่บริการสะดวกต่อการเดินทาง ป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีผังการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการ เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีพื้นที่โล่งโปร่งไม่แออัด เพื่อคำนึงถึงการให้บริการผู้มาใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง มีการให้บริการนอกเวลาราชการ ช่องทางพิเศษ กรณีที่มีผู้มาใช้บริการจำนวนมาก และออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งาน สะดวกต่อการเอื้อมจับ ทำสัญลักษณ์ในจุดที่สำคัญหรืออันตรายให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักสากล กำหนดผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นถึงจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่น ทางลาด ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ และคนทั่วไป มีความสะอาดและถูกสุขลักษณะ จัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดคัดกรองและให้คำแนะนำในการขอรับบริการ มีการประเมินความพึงพอใจในจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ เรือนจำจังหวัดพะเยา มีการสำรวจความต้องการของกลุ่มผู้มาติดต่อราชการและญาติผู้ต้องขัง เพื่อนำมาออกแบบการให้บริการและแก้ไขปัญหาการให้บริการได้แก่ ประเภทงานบริการ วันและเวลาเปิดให้บริการ สถานที่ให้บริการ ความยากง่ายในการเข้าถึงจุดบริการ สิ่งอำนวยความสะดวก ที่สำคัญการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการให้บริการรูปแบบปกติและออนไลน์ เรือนจำจังหวัดพะเยาได้วิเคราะห์ผลสำรวจและนำไปใช้ในการออกแบบและปรับปรุงการให้บริการประชาชน โดยเจ้าหน้าที่นำปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการให้บริการที่พบเจอมาแจ้งในที่ประชุม ระดมความคิดและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับการบริการที่ถูกต้องรวดเร็ว สามารถลดต้นทุนลดการสูญเสียและเกิดคุณค่าที่เป็นประโยชน์ เช่น ปรับการบริการแบบ One Stop Service ลดขั้นตอนระยะเวลาให้น้อยลง รวมถึงการให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง อีกทั้งเพิ่มบริการรูปแบบออนไลน์ที่ทันสมัยได้แก่ การซื้อสินค้าออนไลน์ การเยี่ยมผู้ต้องขังผ่านแอปพลิเคชันไลน์และแนบเอกสารที่เกี่ยวข้อง โดยผู้รับบริการได้ลงทะเบียนและแนบเอกสารเรียบร้อยแล้ว สามารถจองเยี่ยมญาติผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ได้ในครั้งถัดไปโดยไม่ต้องลงทะเบียนหรือกรอกข้อมูลซ้ำอีก ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้ใช้บริการ อีกทั้งยังบริการฝากเงินออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เรือนจำจังหวัดพะเยา มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนผู้ใช้บริการ มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น ที่จอดรถสำหรับผู้พิการทางลาด สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์ อุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ประตูสำหรับคนพิการเป็นต้น เรือนจำจังหวัดพะเยา มีมาตรการการจัดการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงาน เช่น มีถังขยะแยกแต่ละประเภท มีการดำเนินงานส่งเสริมพลังงานสีเขียวภายในหน่วยงาน ด้วยการใช้แผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้าบริเวณศูนย์บริการประชาชน และส่งเสริมการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์ประหยัดไฟเบอร์ 5 เรือนจำจังหวัดพะเยาได้จัดทำโครงการผู้คุมดีเด่น มอบเกียรติบัตร เชิดชูเกียรติแสดงถึงการยกย่อง และเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการที่มีความประพฤติดี มุ่งมั่นตั้งใจเสียสละและอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ เรือนจำจังหวัดพะเยา มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการของเรือนจำได้ โดยสะดวกรวดเร็ว ครบ จบในจุดเดียว ขอบคุณค่ะ